เพราะว่าระบบจิตนี้สำคัญมาก อาจารย์จะเน้นคือเรื่องระบบจิต เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดูที่จิตเราเป็นส่วนใหญ่ หรือการปฏิบัติเราจะเกิดที่จิตเรานะคะ ถ้าจิตเราได้ การปฏิบัติของเราอาจจะฝึกน้อย แต่ถ้าจิตเราได้ปั๊บมันจะเป็นตัวเสริมทำให้เกิดพลังสมาธิ ปัญญาก็จะเกิด ก็จะทำให้ญาณเกิดขึ้นโดยเร็วนะคะ มันจะมีฤทธิ์ทางใจเพราะว่าจิตเราได้ โดยเฉพาะใครที่มี จิตที่เจริญเมตตาจิตเหมือนองค์หลวงปู่มั่นที่ท่านบันทึกไว้ว่า ถึงใครจะอ่านตำราวิสุทธิมรรคเป็นร้อยครั้งพันครั้ง ก็ไม่สู้เท่ากับการเจริญเมตตาจิต อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ อาจารย์ได้ทดสอบพิสูจน์แล้ว ก็คล้ายๆเหมือนที่เราสวดเมตตาใหญ่เช่นกัน แต่อาจารย์จะเคยสวดมาเยอะแล้ว แต่มันก็ไม่สู้การกลั่นออกมาจากใจของเรา อะไรก็ช่างที่กลั่นออกมาจากใจเราโดยล้วนๆและบริสุทธิ์ที่เป็นธรรมชาติของใจ โดยที่ใจของเรามันเกิดขึ้น เพราะบางคนนี่พูดแต่ปากว่าเราอโหสิกรรมให้ แต่มาดูอีกในระยะหนึ่งคือใจเขาทำไม่ได้ แต่ปากเขาพูด อันนี้อาจารย์ถึงบอกว่า คุณน่ะพูดได้แต่ปากคุณพูดได้แต่ใจคุณทำไม่ได้ ถ้าคุณเข้าไม่ถึงคุณยังไงคุณก็ดับไม่ได้ คุณบอกว่าอโหสิกรรมให้เขา แต่พอเห็นหน้าเขานี่ตาคุณเขียวแป๊ด แต่คุณนี่ไม่แสดงออกมากว่าคุณโกรธเขาคุณนิ่ง คุณนิ่งก็จริงแต่ว่าระบบจิตของคุณเนี่ยมันแสดงออกผ่านร่างกายสังขาร คือแววตาหน้าตาท่าทางของคุณมันไปแล้ว อย่างนี้คือไม่ผ่าน ถึงคุณจะฝึกไปถึงขนาดไหน แต่ถ้าคุณยังมีอารมณ์โกรธ คุณก็ไม่สามารถเข้าถึงโสดาบันได้ โสดาบันต้องละสังโยชน์ได้3ข้อแรกเบาบางจากความโกรธค่ะ สกิทาคามีคือความโกรธนี่แทบจะไม่มีละค่ะ มันก็จะเลื่อนขึ้นไป 4-5 ขึ้นไปก็จะเป็น เขาเรียกว่าอนาคามี แล้วก็ทำได้ครบ10ข้อก็คือสังโยชน์ ก็จะสามารถบรรลุอรหันต์ได้ คือข้อนี้เป็นข้อสำคัญมากเราต้องเรียนรู้ว่าเราต้องมีโยนิโสมนสิการคือคิดวางแผนให้เป็นระบบสำหรับตัวเองเลยสิ่งที่อาจารย์สอนมาวันนี้คือ ทำให้เป็นระบบเลย ระเบียบว่าเราจะต้องไม่ยึดมั่นหมายมั่น คือตีไว้ก่อนเลยขั้นต้นว่า เขียนไว้เป็นใส่สมุด ทุกคนควรจะหาสมุด ถ้าไม่หาสมุดก็คือต้องจำไว้ในลีดไว้ในจิตของเราหรือในสมองของเราว่า ขั้นต้นเลยคือจะต้องไม่ยึดมั่นหมายมั่นในความเป็นเขาเป็นเรา ตัดออกไปให้หมด ถ้าเราไม่ยึดในส่วนตรงนี้ละ เชื่อไหมว่าจิตมันจะเกิดความอัศจรรย์เกิดขึ้นมาก แล้วก็ไม่ยึดมั่นในกายสังขาร รูปรสกลิ่นเสียง ธาตุต่างๆที่มันเกิดขึ้น แล้วพอเราละตรงนี้ได้ ไม่ยึดมั่นหมายมั่นแล้ว พอมันจะเป็น step ไปของเขาเลยค่ะ พอมันเป็น step แล้วเราก็จะเข้าถึงในองค์ธรรมได้มากขึ้น อริยสัจสี่เกิด เจตสิกเราก็จะเริ่มดับได้ค่ะ พอไม่ยึดมั่นหมายมั่นเราก็จะเริ่มเข้าสู่วงจรการดับอวิชชาได้ง่าย เพราะว่ามันก็ต้องเริ่มต้นจากการที่เราไม่ยึดมั่นหมายมั่นในความเป็นเขาเป็นเรา เพราะคนส่วนใหญ่ที่มีการยึดมั่นหมายมั่นในความเป็นเขาเป็นเรา ก็จะยึดมั่นว่า เรามีความรู้สึกแบบนี้ คุณเป็นแบบนี้ เราไม่ถูกใจเราไม่พอใจ ถ้าเราดับตรงนี้ได้ เราก็จะดับความไม่พอใจ ดับความไม่ถูกใจ มันก็จะเหลือแค่ความว่าง ความนิ่งคือเหลือความเมตตาว่าเขาน่าสงสารนะ เขาทำจิตแบบเนี้ย คือเราไปสอนเขาแล้วเขาทำจิตไม่ได้เขาน่าสงสาร งั้นต้องปล่อยไปตามวาระเรื่องกระแสกรรมก่อน เมื่อจิตเขาเบาบางหรือเบาบางเมื่อไหร่ ถ้าใช่สายเขาจะได้มา ถ้าไม่ใช่สายก็ ต้องออกไปที่อื่น อันนี้คือยกตัวอย่างว่า ถ้าเกิดเป็น เราปฏิบัติควรจะต้องทำตัวนี้ได้เป็นขั้นต้นพื้นฐาน แล้วก็จริงๆพื้นฐานก็คืออกุศลกรรมบท10เราควรจะต้องทำให้ได้คือเบญจศีลเบญจธรรม แต่ตัวนี้อาจารย์ไม่กล่าวถึงเพราะว่าแต่ละคนทุกคนรู้ว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต้องสุจริต คือมันต้องดี ถ้าคนที่อยู่ในฝ่ายธรรมะทำได้แน่นอน แต่ถ้าคนไม่เข้าถึงธรรมะอาจจะพูดได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ถ้าเข้าถึงธรรมได้ก็จะนึกถึงว่าเอ๊ะเราพูดแบบนี้มันถูกไหม มันไปกระทบใจเขาไหมทำให้เขาเสียใจไหม คือเนี่ยแหละเขาเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา เมื่อเอาใจเขามาใส่ใจเราเรายังไม่ชอบเขาก็คงไม่ชอบ มันก็จะดับการยึดมั่นหมายมั่นลงได้เป็นส่วนต้นค่ะ อันนี้อาจารย์ก็คือแจ้งว่าถ้าใครจะฝึกไปได้เร็ว แล้วก็เข้าถึงธรรมะได้เร็ว เมื่อบางคนที่อาจารย์เห็นนะคะ คือฝึกได้ฌานขั้นสูงมาก แต่ทำไมยังตกดาวลงมาอีกก็เพราะว่าจิตไม่ได้ค่ะ คือจิตยังมีราคะยังมียึดมั่นในรูปรสกลิ่นเสียง เพราะว่าบางคนที่ฝึกได้ แต่งตัวสวยก็จริง แต่จิตเขาไม่ได้ยึดติดแล้วนะคะ เหมือนอาจารย์นี่คือจิตอาจารย์ไม่ได้ยึดติด คือเรา ทำตามหน้าที่ เหมือนไปรำเราทำตามหน้าที่ แต่งตามปกติของคนที่เขารำ แต่จิตไม่ได้ยึดติดความสวยความงาม คือให้ดูดีให้เจ้าภาพ เขามีความสบายใจ มีความว่าเราไปรำได้เต็มที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขา ได้ชมบารมีได้เต็มที่ คือเราทำให้เขามีความสุข ไปรำให้เขาได้รับบารมีเต็มที่ ก็เหมือนหลายๆท่านที่ฝึกได้ก็จะไม่ค่อยยึดติดในส่วนกายสังขาร แต่งไปเพื่อเข้าสังคม แต่จิตมันไม่ได้ยึดติดในส่วนตรงนี้แล้วค่ะ อันนี้หลายท่านที่อาจารย์เห็นที่เข้าถึงก็จะเป็นประมาณนี้เช่นกันค่ะ ก็แนะนำนะคะว่า ถ้าใครฝึกเข้าถึงส่วนใหญ่ก็จะไปได้เร็ว ต้องเน้นวิปัสสนากรรมฐานด้วยนะคะ ก็คือ การใช้ระบบจิตความคิดอย่างที่อาจารย์บอกต้องเข้าถึงนะ ถ้าเข้าถึงได้เราจะไปได้เร็ว อันนี้เป็นส่วนต้นเลยค่ะ อันนี้คือแนะนำคร่าวๆก่อน แต่วันนี้ก็จะสอบให้ทุกคน เข้าเขาเรียกว่าพิจารณาเรื่องอสุภกรรมฐานด้วยค่ะวันนี้